แค่นี้ วันนั้นนี้มาอยู่บ้านเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
ขวัญ เอ้ยไอ้สามมาได้ลงมา
ไม่
ดูนี่
เจเจมาด้วยเจเจ
มาแล้วเจ๊นอนโหแล้วนะลูก
เอ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ดึงเลย
อีกรอบหนึง เช็ดได้ปะเนี่ย
พ่อแม่มัน
จกปากจก
แล้ว
ที่นี่ติดช่องเอวเลยที่นี่
เขาก็ดึงออกมาเลยไม่ได้เหรอ
ดึงเลยเขาดึง
เออ ไอ้สามถ่ายพื้นทำไมเนี่ย มันวางมาเฉยๆ
มันไม่เห็นสว่างเลย
จกจมูกจกจมูกจกปากไง น้ำคำมันออก จกเลยจกเข้าไปได้อาบในปากเลย เออลากออกเลยโขยโขยออกเลย
professional มาก
ดึงได้ปะฮะ
ดึงได้ดึงดึง
คอบ่ดึงขาเดียว
เออขา
เออบ่ได้มันขา
ขามันจะรุด
<laughs>
ถ้าพ่อเห็นตาแม่วัวตอนนี้พ่อจะเห็นว่าตา
อุ้มได้ไหมล่ะ
เริ่มถ่าย
เหมือนอุ้มอะ
ที่สั่นทำไม วางตรงไม้เฉยๆแล้วก็จะคืออะไร
ไหนเนี่ย ตรงเด้งอย่างเดียว ลุกเร็วปะฮะ
ได้ลูกกันรุดพุดเลย
จะให้มันลุกเดียว
จกจมูก
มันหายใจเองได้ยังเนี่ย
ไหนแล้ว มันออกมาหน่อย
เอาขึ้น
มีลบอยู่ลบยังบ่ขาด
น่าสนใจ
ปาก
มันมีฟันไหมพ่อ ค่ะ
เข้ามาดูเข้ามาดู เข้ามาดูแล้ว
จุดให้มันเป็นควันอโรมา
ขาเลย
ช่วยพ่อหน่อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเออจบ
โอ้โห
ออกมาออกมา
เฮ้ยอัน
สะดือ
สายสะดือ
สะดือเหรอ
เลยระเบิดแล้ว
สายสะดือเหรอพ่อ
อยู่ทางนู้นก็ไปทางนี้อยู่ทางนี้
มาทีนี้แจ็คมาทำเองเลยทีนี้
เฮ้ยมันรู้สึกตัวแล้วนั่นน่ะโอ้ย
โอ้ my god แม่มันจะ
มันจะเป็นตัวผู้อ่ะดูแล้ว
ตัดสายสะดือมันเหรอ
มันจะตัวผู้
หมูหิวหนูเนาะ
เฮ้ยตัวแม่บ่เฮ้ย
ตัวเมียโอ้
โอ้
หมานอยู่
เอา F2 แล้วเนี่ย
เอา ชีวิต
เอามาพอนี้ก็ออกแล้ว
OMG มาก
โอ้เรียบร้อย
มันดึงออกไปเถอะเรื่องเลยเนี่ยฮะ นี่ไหมสาย
ปล่อยเลยปล่อยเลยออกเลยปล่อยเดี๋ยวมันออกเองเดี๋ยวแม่มันลุกกันลุดแล้ว แม่เออพอที่นี่พอ
แต่ใจสะดือมันยัง
ตัวเมียด้วยเห็นไหมเนี่ย
พ่อมันก็จะแพงกว่าตัวผู้ใช่ไหม
อยู่ใกล้พ่อแล้ว
มันขายไม่ได้ ไปไอ้สามดมเนี่ยเอามือพ่อไอ้สามดมเนี่ย
เจ็บไปสองตัวเลยปีนี้
แจ็ค
พ่อมาเลยพ่อลูกกันเลย แม่ปิดน้ำดิ
แปด
พอได้ทุนเพิ่มแล้วพี่พศ
เอวแปด
8หรือ86
8
ไปเดี๋ยวมันเลียมันทีนี้
ปิดน้ำวัว
ปิดเลยปิดเลย
ถ้าสายสะดือมันไม่ตัดเหรอ
เดี๋ยวมาดูที่ลูกเป็นจังหวะมันเร็วๆไปดูกับแจ็คก็ได้เร็วๆ
เออเนี่ยโอกาสสุดท้ายโอกาสเดียวเนี่ย
นั่นน่ะลุกไม่เห็น
โอกาสเดียวแล้วเนี่ย
จะได้เล่าครูได้
ไม่มีอีกแล้วเนี่ย
เข้าไม่ได้แล้วทีนี้
พ่อมันจะกินลูกมาแล้ว
จะเลีย
เรียอะไร
มันออกมาแป๊บเดียวก็ยกหัวได้แล้ว
เดี๋ยวก็เลียลูกมันทีนี้แมวแมวแมว
วัวร้อง
แดงแป๊ดเลยอ่ะ
พ่อมันบอกว่าโอ
นี่ก็รอดูกินนมเลยที่นี่
อะไร
รอดูหม้อมันแมวเจอสักตัว
แม่และแม่สาวแม่แรกไม่รู้เลย
ปูขอเงินหน่อยแบบเนี้ย
ตัวเมียตัวผู้ถามก็ดูยังไง
ดูจิ๋มมันดิ
เออ
ลูกเลี้ยลูกคือ
ดำเหรอ
เอามันสีดำกว่าแม่วะ
เออ มันชื่อว่านางดำ
จุไล
ฮะ เอาอีกแล้ว
อันนั้นจูนไง
ไม่เอา
เรือน้องเมย์ไหมล่ะ
ไม่
เจเจ
อันนั้นมะกรูดแล้วอันนี้มันต้องมะม่วง
มันชื่ออภิชุยนะหนูว่า
บราวนี่
มันมีผลไม้อะไรบ้างที่ดำๆอ่ะ
โอ้ มันเพิ่งออกมาเนี่ยมันยกคอยกอันนี้ได้แล้ว
ทำไม
โอ้โห มันแข็งแรงมากเลยเนี่ย
ไม่ขามันเป็นอย่างนั้นมีขาเดียวเหรอ
สี่ขาหมดลงแล้ว
นู่นน่ะทำไมขามันเป็นอย่างนั้น
นั่นลูกเว้ยนี่ลูกเลี้ยลูกว่ายัง
มันงอมันแย้งกันน่ะ